สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง กล่องดันรางกับ คันเร่งไฟฟ้าซึ่งรวมอยู่ในกล่องเดียวแล้วก็ มีวัดโวลต์ของ แรงดันรางด้วย ก็หลังจากใช้มา สักพักหนึ่งแล้วก็ใช้มาอันนี้ตัวแรกของของของที่เขาทำออกมาเลยนะเราซื้อซื้อมาเร็วเลย คือเป็น ติดตามของ ยี่ห้อนี้มาตลอดตั้งแต่คันเร่งไฟฟ้าดันรางจนถึงมาถึง ดันรางบวกคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้แหละ ก็ ของดี คืออันนี้ก็ต้องบอกตรงว่าซื้อตอนแรกที่ซื้อก็คือซื้อคันเร่งไฟฟ้าซื้อก็เพราะว่า มีคุณหมอ ที่ราชบุรี ท่าน รีวิวว่ามันดี ระดับหมอนะผมก็ก็เชื่อถือนะ คือผม เรียนวิศวะ ผมก็ว่าผมก็เจ๋งพอตัว แต่ว่านั่นท่านเป็นหมอเรียนหมอก็เก่งกับผมอ่ะก็คงมีสติปัญญามากกับผมอ่ะ ก็แกท่านว่าดีอ่ะ ผมก็เชื่อก็ลองซื้อมาใช้ดูเออมันดีจริง ก็เลยซื้อมาเรื่อยๆตามที่เขาออกใหม่มีรุ่นใหม่ผมก็ซื้อ อันนี้ก็ ใช้มาสักพักหนึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไร อัตราเร่งดีประหยัดน้ำมัน มันก็จะมีคนบอกว่าเป็นกล่องมโนมันไม่จริงไม่อะไรก็แล้วแต่เขาอ่ะผมผมใช้แล้วผมว่าดีอ่ะ ก็ ยิ่งมันดันรางด้วยก็ยิ่งดีอ่ะ เพราะว่า มันแรงขึ้นประหยัดขึ้นตอบสนองดีขึ้น แต่ผมก็ไม่ได้ขับเร็วนะเพราะว่ายังหลอนกับการเครื่องพังอยู่ ก็ขับเรื่อยๆอ่ะ ขับแบบคนแก่ขับอ่ะ ขนาดนั้นก็ก็คือได้ประโยชน์อ่ะคือมันมันดีอ่ะ อันนี้ผมก็จะปรับเป็น เอ ไอ นะคือคันเร่งไฟฟ้าเป็น เอ ไอ ส่วนดันรางนี่ผมใช้แค่เบอร์หนึ่ง มันมีเท่าไหร่กี่เบอร์นะสิบ สิบกว่าเบอร์อ่ะ ก็ไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าไม่ค่อยคิดว่ารถเราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากก็เลย ดันรางนิดๆหน่อยๆก็พอละพอให้มัน กระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยขึ้นมา เคยปรับสูงสุด ก็มันจะเป็นเบอร์ F ละมั้งสูงสุดเท่ากับเบอร์อะไร อันนั้นช่างมันนะ แรง ควันดำไหมก็ ไม่ดำนะ แต่ก็คือต้องเปิดเปิดรอบเปิดบูธรอไว้อ่ะ ก็คือสักสองพันแล้ว ค่อยกดอ่ะ เพราะถ้างั้นถ้า ถ้ากดเลยเนี่ยให้คลิกดาวเนี่ยยังไงควันก็ดำ ไม่ติดอะไรควันมันก็ดำทั้งนั้นอ่ะ แรงยังไง ตอนปรับสูงสุดนี่ก็ พอดีมันมี มิว เอ็กซ์ มิว เอ็กซ์ สามพัน ใหม่ ไล่ไล่จี้ในซอย โอ้โห เหยียบปื๊ดหาย ปื๊ดหาย มิว เอ็กซ์ เลิกบ้าเลย ก็ แรงอ่ะ แต่ว่าอ่านี่ต้องเข้าใจอย่างนึงว่ารถมันบูทสามสิบปอนด์นะ แต่ มันก็ คือ ก็คงก็คงได้มีหลายม้าอยู่อ่ะ อย่างที่เขาคนขายเขา ทดสอบเขาก็ว่าเพิ่ม ยี่สิบสามสิบ แรงม้า เขาทดสอบกับไอ้ วีคลอส ศูนย์ถึงร้อยมันก็อยู่หกวิกว่าๆนะ ก็ผมว่า <laughs> แม่งโคตรแรงอ่ะ <coughs> ราคาก็ไม่รู้เขาขายเท่าไหร่นะ ตอนนี้ สามพันอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วมั้ง สามพัน สามพันห้า ไม่รู้ราคาผมไม่ไม่พูดแล้วกันนะ ถ้าถามว่าคุ้มไหมคุ้ม คิดว่า ควรจะติดกันทุกคันน่ะ เพราะอย่างน้อยมันก็มี มีดันราง มีวัดแรงดันรางให้เราดูอ่ะ เราก็พอดูได้นะ เออ พอแรงดันรางเนี่ย ผมก็ พอตอนที่ปรับสูงสุดเนี่ย เหยียบเยอะๆเนี่ย แรงดันรางก็สี่กว่านะ สี่โวลต์กว่านะ ก็ถือว่า เยอะนะ เท่าที่ดูเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเพิ่มประมาณ ศูนย์จุดสาม โวลต์ ศูนย์จุดสี่ โวลต์ประมาณนี้ไม่ได้เพิ่มมากหรอก ก็ ไม่ไม่หนักหนาเกินไปโหถ้าบางบางอันบางเจ้าที่มันปรับปรับเองเนี่ย เพิ่มเข้าไป ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์เนี่ยผมว่าเพิ่มมากไปนะ มัน อันนั้นก็น่าจะ มันอาจจะแรงอ่ะ แรงมันคงแรงอ่ะ แต่ว่าผมว่ามันมากไป ผมว่าเอาเพิ่มสักนิดๆหน่อยๆก็พอ อย่างผมปรับเบอร์หนึ่งนี่มันน่าจะเพิ่มอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มั้ง ศูนย์จุดศูนย์ห้า โวลต์แค่นั้นแหละ ก็คือเพิ่มน้อยมากอ่ะ แต่ขับก็รู้สึกนะว่า เออ เปิดปิด เปิดเบอร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย รู้สึก ก็ของดีนะครับ ประหยัดน้ำมัน แต่จะหวังว่า โอ้โห มันจะประหยัดแบบ เคยเติมพันวิ่งได้ สามร้อยโลเหลือ กลายเป็นวิ่งได้สี่ร้อยโลมันคงไม่ใช่ มันก็นิดๆหน่อยๆอ่ะ ก็ถือว่าไม่ได้กินมากขึ้นแล้วกันอ่ะ ผมว่า มันก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรอ่ะ ติดตั้งก็ง่าย ใครก็ติดเองได้ เขาถ้าติดเองไม่ได้ผมว่าก็ ก็ไปเล่นตุ๊กตาบาร์บี้แล้วกัน ไม่ต้องเล่นหรอกรถอ่ะ แล้วก็ติดเองได้ มันก็ไม่เบื่อก็ถอดออก นะครับ ลองดูครับ ผมว่ามันดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ